กำลังขึ้นมานั่งเซาเมื่อยว่า จักหน่อยสิเมือกินข้าวว่ะ จักไผมันหยังลุงตุงนั่งมาบัดนี้ จะว่าเอาข้าวมาให้ข่อยไปจัก บ่ จะว่าห่อข้าวมาให้ข่อยอีกไปจัก <laughs> โอ้ย เสร็จสวยแล้วยังบ่ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย ดำนากะไฮ่บักใหญ่เนาะผู้
โอ้ย สิแล้วปะกันอันนี้
โอ้ย ใครดอกแล้วปะ กำลังขึ้นมานั่งเซาฮ่มเซาเมื่อยเอาแฮงก่อน จักหน่อยสิย่างเมือกินข้าวว่ะ
เซาเมื่อยนำก่อนข่อยกะ
โอ้ หากะย่างมากะเซาเมื่อยแล้ว เสียแต่ดำนา
ไปสิหา
โอ้ กำลังหาบก้ามาอีก
เออ หาบก้ามา โอ้ สิบ่หาบกะ โอ้ย บ่ ย่านไปเจอหายว่ะ
หายไปจัง <laughs> เมื่อยกะยาเลย ข่อยว่านั่งเซาเมื่อยก่อนจักหน่อยสิเมือว่ะ มาหันเปิดคลิปเพิ่นเดียวไปเราเห็นมาเราเปิดคลิปก่อน มาหยังขึ้นหากำลังมาเลยว่ะ
เออ สบายดี
สบายดี กับทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีตอนสวยเลยล่ะเนาะ จักโมงนี่ อ๋อ 10 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ
แมงเชอเพิ่นเอาลงมานี่ เอา
แมงเชอลงมาเลย
มาแล้วป้อนข้าวลูกอยู่
เออ 10 โมงแล้วเนาะ แมงเตอร์ว่าสิขึ้นไปกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย สิสวยๆแน่มื้อนี้ว่าสิกินข้าวเช้ากะ ลงมาแต่เช้าพุ้น ว่าบ่ได้กินกะ กินบายเกลือน้อยนึงพี่น้องเอ้ย กินยาเนาะ บายเกลือกินยาแล้วกะลงมาหาบก้ามาดำไฮ่ดำนา ก็เลยเซาเมื่อยจักหน่อยก่อนสิย่างขึ้นไปว่ะ คอยมาว่าเห็นสาวนางย่างง่อยๆมา พาติบข้าวมาให้ข่อยกินอีกแล้วว่ะ
บ่ได้ขึ้นแล้วเจ้า
บ่ได้ขึ้นแล้วเนาะ ชาติเฮ็ด ชาตินั้นบังคับข่อย
ว่าเข้าหัวมาเงา
มีแต่ใส่อันสูตรบังคับกันอันนี้เนาะ โอ้ย มีแต่บ่ให้ข่อยขึ้นนี่ แบบว่าให้อันนั้นค่าให้หน้าได้นะเนาะ
แล้วให้นี่ไปได้สิได้ขึ้นมาเลย
เอาตั้งกล้องไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งก่อนเพิ่นได้หยังมาสู่กินนี่
ว่าสิกล้องเขาน้อยเขาน้องบ่ได้อันนี้ก็ได้
เออ นั่งขึ้นมามันสิเป็นกล้องเขาน้อยเขาน้องนะ
กล้องเขาน้อยอยู่ได้ หางยัดแน่นอยู่ได้นี่เนาะ
มื้อแรกขึ้นมากินนี่ได้ นั่งเซาเมื่อยก่อนว่ะ
กล้องเขาน้อยหางยัดแน่นอยู่ เอา
หอยน่ะ เก็บหอยขึ้นมานำ
เก็บใส่ลุงจ้อยจ้ะ
เอาว่าละเมือน่ะ
เห็นอยู่หางนึกว่าลงมาอีกอะได้
จ้อยกับเมือป้าแล้วพี่น้องเอ้ย คาดหน้าให้เราลำน้อยหนึงแล้วเมืออยากกินข้าวนะเพิ่นน่ะเมือก่อน
เออ เอาละเมือแล้วก็กำลังสิทอดหมู ว่าสิโทรมาถามน้ำมันน้ำเจ้าได้ เพิ่นละเมืออยู่ทุ่งนี่แหละว่ะ
แล้วก็ อันนั้น เมื่อก่อนนั้นแรกข่อยลาไปจักหน่อยก่อนบ่ะ จักหน่อยสิเมื่อหลังว่ะ สบายดีเด้อ
ห่อแจ่วห่อหมูมาให้
โอ้นะ มือก็ยังบ่ได้ล้าง ล้างมือก่อน
พี่น้องเอ้ย ทอดหมู
กินข้าวก่อนซะ ที่ว่าสิเมือกินข้าวแล้วนี่
ทอดหมูกะขอย่างไปให้น้ำน้อยเดียว รถแล่นมาเบิ่งเขาละใหม่
โอ้ย
ให้น้ำสามจุกหนึ่งไง
แต่เก่ามีแต่งัวเผา บัดนี้มีหมูเผานำ
หมูคุรุบุตะ
รูเตะเลย โอ้ยเนาะ
ได้อยู่ดอกนะ
กินข้าวอีกก่อนจ้ะ ข้าวเมื่อยก่อน ยังไฮ่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ
โอ้
สิน้ำแล้วแหละ
ค่ำพุ้นแหละ
คุ้มได้มื้อนี้นะ คุ้มมื้อแล้ว
มืดมื้อวะ
เย็นบ่เนี่ยบ่หาชิมแน่ น้ำแดงน้ำดำ
สองขวดนี่แล้ว ที่เหลือรถแช่ไว้ตู้ก็เด้อ อย่าพากินเบิดปะเด้อว่ะ บอกกับไอ้เตอไอ้ตา ไอ้เก่าแช่ไว้ตู้เด้อ ขึ้นไปบ่พ้อ
คนบ่ได้เฮ็ดเวียกยังกินหลาย
นะ ว่าอย่าลงมาให้ลุงจ้อย ก็นึกว่าเราลงมาได้ซั่นดอก ไว้ใช้ใส่คือบ่เห็นเนาะ
หนีไปแล้วจ้ะ
เฮ้ย แม่เชื่อมันลงมาหลัง แต่ว่าสิข้ามห้วยนี่มารถจะนับเปียกว่ะ เนอะนะ
บ่ค่อยข้ามมาได้ครับ
ได้บ่ เที่ยงได้
ไว้เด้อคนน่ะ เพื่อถามเจ้าอยู่บ้านน้ำบกกับบ่ใช่ โอ้นะ มื้อนี้ช่วงสิแดดได้มื้อนี้เนาะ ฟ้าแจ้งครับ
มันมีเมฆเนาะ มีเมฆฝน
คนไหนขี้ตมก็ไปล้างได้ ล้างแต่มือเอากับพ่อพี่น้องเอ้ย กินแบบง่ายๆ ได้ของเครื่องดื่มมาชูกินหนึ่ง ชูกำลังหนึ่ง มาจ้ะ กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย มือจนสั่นน่ะ เบ่งเบิดเลย <laughs> มือตี
เดี๋ยวปาเตอร์หิวข้าวแล้วอ่ะ
นั่งกินอยู่นี่เลย เถียงเฮากับบ่ได้มีคันไดเนาะ
เอาป้า
ป้าลุง
ลงมาอันยามโต้งนะหลุด คิดว่าสิบ่ลงมาได้ ถ้าลงมาตอนแลงพุ้นแล้วว่ะ เพิ่นว่าเจ้าหิวข้าวนะ
อ้าว หิวกับเมือได้เนาะ ว่าสิเมืออยู่
เออ น่าเสียมากแท้ว่ะ ฝากไว้แล้วไอ้กินเนี่ย
ไอ้กินว่ะ มา มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน จะเห็นหรือบ่ หันตั้งกล้องไว้ ข้าวแจ่วพริก กินแบบง่ายๆเด้อ เถียงก็มีอยู่ แต่ว่าไปขึ้นไปมันบ่มีคันได เฮาก็บ่เตรียมความพร้อมมาหรอกเนาะ เรามากับเมืองเขาพุ้น ยังบ่ได้ดอกพี่น้อง ไปฟังนี่ก็นับอีก มื้อนี้มื้ออื่น คือสิแล้วเนาะ ก็ขับทางนั้นอีก ก็ต่อไปพุ้นอีก มันบ่ละน้อย มันบ่หลาย
มีนาหลายบ่อนอยู่หั่น บ่อนละไฮ่สองไฮ่นี่
ทอดหมูกันเนาะ ต้นไม้
หมูกะ
ข้าวกับซี้นหมู เมื่อคืนนี่ก็ผัดกะเพราพี่น้อง ขึ้นไปให้นะ
แต่หมูที่ช่วงนี้จ้ะ
หมูกับแม่เพิ่นซื้อให้อะ แม่ใจดีซื้อให้ มากกว่า
จำนี่ปะ
พ่อแกงมา
เห็นแจ่วอยากจำ
มา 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 พี่น้อง มากินข้าวกันเด้อ กินข้าวอยู่กลางแคมทุ่งนาเลย แคมห้วยเลย กับฮ่มไม้เย็น ແຊບບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ. ແຊບ ອັນຫຍັງເນາະ.
ຂ້ອຍວ່າຊິວ່າຂ້ອຍກິນ.
ອັນນີ້ກໍມາກະເລາະເບິ່ງເຂົ້າທັງທີ່ເຮົາດຳພຸ້ນອີກ ເຊືອກຂີ້ເຫຍື້ອຂຶ້ນ ເຫຍື້ອນ້ຳຖ້ວມ.
ເຫຼືອຢູ່ສາມສີ່ໄຮ່ນ້ອຍເນາະ ຄັນວ່າໄດ້ເອົາໄຮ່ໃຫຍ່.
ແລ້ວໄຮ່ໃຫຍ່ນີ້ກໍຍັງເຫຼືອຢູ່ສີ່ຫ້າໄຮ່ ກັບຕະກ້າພຸ້ນ ອັນຈັກຊິໄດ້ຫຼາຍໄດ້ ຈັ່ງວ່າຄຳກ້າເຫຼືອກະປະໄວ້ເລີຍຈັກໜ້ອຍ.
ເຂົ້າຍັງ ເຈົ້າບໍ່
ເຈົ້າເອີຍ.
ເຈົ້າເຮົາຍັງບໍ່ໃສ່ເລີຍ ແບບ
ບໍ່ມີມີດບໍ່ ມາ
ເນາະ.
ເອົາລູກມາລູກກິນ.
ໂອ້
ໄປມາແລ້ວ.
ລົງມານັ່ງກິນເຂົ້າໄດ້ອີກວະ ແຄ່ກິນມາແລ້ວ.
ຂ້ອຍນັ່ງເຊົາເມື່ອຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຊິເມືອກິນເຂົ້າກ່ອນ ວ່າມາແລ້ວຖາມລຸງກໍມາເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ຂ້ອຍກິນຢູ່ຈັກວ່າ.
ໂອ້
ເຫັນບໍ່?
ເຫັນຢູ່. ເຮີ້ຍ ແລ້ວຍັງກິນນະ ຖ້າໄດ້ປັ້ນວະ
ປີ້ງໝູ ທອດໝູຮະ.
ໝູຄຸໂຣບຸຕະ
ມາຮອດແລ້ວກໍປັ້ນໄດ້ບໍ່ນະ?
ເອີ ແລ້ວກໍປັ້ນເລີຍ.
ໃຫ້ລຸງຈອຍອະ.
ເອົ້າ ມີຄົນມາຖາມຫາວ່າຢູ່ນຳເມືອປ້າຂ້ອຍຢູ່ເທິງ.
ເອົ້າເຮີ້ຍ ຍາມໃໝ່ຍາມໜ້າປ້າກັນແລ້ວ.
ຂາດໜ້າໄວ້ໃຫ້ດຳໄວ້ໜຶ່ງ ເອີ ເມືອກິນເຂົ້າກັນເລີຍເພິ່ນວ່າ.
ຕາຍຄືບໍ່ເຫັນ.
ໄປໄຫນເນາະ.
ຕອນຂຶ້ນໄປ
ເຈົ້າລາວເຂົ້າໄປດີຈັກບໍ່?
ແມ່ນແມ່ນຈັກເນາະ.
ຄືວ່າເຂົ້າເບິດ ເຂົ້າໄປດີຈັກ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາມາ ມາ ຂ້ອຍກາຍມາເຫັນຄົນງານລົກກ້ານາແມ່ຕູ້ນີ້ຫຼາຍຄັບ.
ຄົນລຳກໍມີ.
ເຮີ້ຍ ຄົນນີ້ ຂ້ອຍນຶກວ່າຄົນລາວໄດ້
ໃຫ້ຄົນລາວ ເຂົາບອກວ່າໄດ້ຄົນງາມໃຊ້ຕູ້ນະ ແບ່ງເຮົາດີກວ່າວ່າ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຢາກບອກໃຫ້ເຂົາລົກໄດ້ ຢາກໄດ້ສອງຄົນໜຶ່ງ ເຂົາມາເບິດເລີຍດອກ. ໂອ້ຍ ບອກໃຫ້ເຂົາໄປນາເຮົາອະ ອັນມັດລະສອງ ຫຼືສາມມັດຫ້າກໍໄດ້ ບອກເຂົາໃຫ້ເດີວ່າ. ເອີ ດຽວພໍ່ກ້າມາພໍ່ແລ້ວຊິໃຫ້ເຂົາຍ້າຍດອກ ເພາະວ່າລາວເວົ້າເລີຍໄດ້ສອງ ລົງມາສີ່ຫ້າ
ດຳເບິດກ່ອນ ຢ່າບໍ່ຈັກຈັກມື
ກະດຳແນ່ຈັ່ງວ່ານະ ຂ້ອຍເອີ້ນດຳຫັ້ນແຫຼະ.
ເອີ
ຂ້ອຍເອີ້ນມາດຳແນ່ ເພາະວ່າກ້າເຮົາມັນຊິຕາຍປ້ານະ ເພາະວ່າວານກ່ອນບໍ່ໄດ້ດຳອະ.
ເຫຼືອງບໍ່ໄດ້ນະ ສາມມື້ເລີຍ
ສາມຄືນ ບໍ່ໄດ້ດຳເລີຍ.
ສາມມື້ສາມຄືນເລີຍ ກ້າກະ ແຕ່ມື້ລົກກ່ອນ ກ່ອນມື້ນ້ຳຖ້ວມພຸ້ນ.
ຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ
ດຳມື້ວານນີ້ກໍບໍ່ເບິດ.
ຈຳແຈມັນກໍໂມໂຫຮ້າຍ ດີດລົງບາດດຽວແລ້ວ.
ເອົ້າ ເພິ່ນວ່າຈະວ່າກັນເປັນອັນຊ່ອງຂານ້ອງຈັກນີ້ກໍຂາໄອ້ອັນເຂົາ
ແຈ່ວແທ້ເນາະ ແຈ່ວກັບຜັກກໍມີກໍມ່ວນແທ້.
ເອົາໄປ
ປ້າເອົາແຈ່ວທີ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາແຈ່ວ
ໄປຫາຕະກ້າຊິນັ້ນ ຂ້ອຍຄືບໍ່ເຫັນ ຫາຊິງາມມາ
ຢູ່ນອກຂອງເຈົ້າບໍ່?
ຫາແລ້ວ ວົນຫາຢູ່ເນາະ.
ຄົນເອົາໄປຈັກ
ວ່າເນາະ
ຂຶ້ນຢູ່ບ້ານນີ້ເນາະ
ກະປ້າໄວ້ນອກແຫຼະ ກະປ້າໄວ້ບ່ອນທາງເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳນະ.
ຄົນເອົາໄດ້
ຕາຍ
ຄົນລັກຕະກ້າແມ່ນເຊີເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຕະກ້າໂຕເອງບໍ່ເກັບຂ້ອຍໄວ້ໃຫ້ຂ້ອຍ.
ບໍ່ ຍັງວ່າປ້າລາວນັ້ນຈັກ
ປ້າຈະເອົາຫຍັງມີຄືກັນ
ປ້າຊິເອົາໄປຫຍັງ
ວ່າຄຸນໆຢູ່ແລ້ວລົງມາໂຕ່ງອ່ະ.
แล้วเราหิวยังหิวที่กระตานี่แหละ
แล้วก็สอง ตาก็ไม่รู้กันนะไปเถอะ เอาให้หลายอัน
ตาเนี่ย อยู่
เอาให้หลายอันเลย
ก็ได้เห็นหันมันหม้อแล้วเก็บมาเลยสิบะ
จำมาเลย แล้วเราบ่มาช่วยแล้วเราบอกให้ใหญ่บอกเขาเลิกเขาสิบ่มาหรอก
<laughs> สายขาคลองอันนี้ได้สะ น่าก็บอกนะ ห่างๆไปบอกแม่อ้ายนี่เรื่องต้นกล้าอยู่ บอกคนมานี่แน่สิ ยำช่วยเบิดก้า อยากเบิดก้าเลยข้างในหรอก
จ้าให้ไปดกต่อดิ
เออเบิดก้านี่ก็ลกต่อก็ได้ไม่ยาก
มันบ่ได้
เอิดเมียดุงหนวดอยู่หั่นขายคุกมากี่เนี่ยไปวันเท่าไรกินอยู่นอนน้ำแบบวันเท่าไรก็ไปโดด เพิ่นเรื่องงู
เบื่องานบ่
เอาละเนาะ หักก็มาเมื่อยก็กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ยเชิญแต่ดับ
เดี๋ยวจะดำดิ ไปหาก้ามาแต่บ้านทอดหน้ากับกินข้าวแล้ว
บอกเกลือใช่ไหมใช่
อะไร
ป้า
แล้วยำประตูมาจ้ะ ช่วง
คือมาบ่
อ้าวขนาดแล้วช่วงบ่าย
เอ้า
มาวันจันทร์จ้ะ
มันเด็ดเนาะ เดี๋ยวก็ได้
ผมไม่มีดอย่างนั้น
โอ้เผ็ด
มีดกับผมมา
ที่นี่นะเห็นให้น้องเชื่อสองคำมาเลย
ทอดหมูใหม่ดิ
เอาแมวเจอมาแล้วป้อนข้าวลูกเอา ไปไหนใช่เนาะหมอเนาะ นี่ข้าวปะ
เขาหลังใคร เขาหลังให้นั่นบางอย่างได้หรือว่าอะไรทำไม
จ้างดำเข้าไป
ฮะ
ในดวงกับหลานนะ
ได้แล้วจ้ะ คนสองคนเนี่ย
เอา ลงมาจะเป็นชาวคนหน้าดำ
มาสร้างจ้างท่านเราให้จัดการเราทุกเลยจ้ะ
มาจีดาเนาะ
เป็นไปแล้วอะ
เออบอกว่า โต้กันเพิ่นฟ้าโลกาบอกเพิ่นมาดำให้เฮาแล้วโต้ บอกเพิ่นมาดำให้เฮาแล้วกันเจ้าพ่อโลกา <laughs> มันสิตายป้า
กะแต่3 มื้อแล้ว
แหลมเชื่อกันไม่แล้วเหรอ อันใดกับลงตัว มีกากับมีคนดำมันมีคนดำมีกาจังได
อะไรกันยากดิ
แต่กันเนี้ย
ได้เนาะ
หายแล้วนะ
ตอนไงฮะ
ม่วงกับรุ่นลงมาจากบกเลยเนาะ
เฮ้ยมีบ่
อ๋อหางต่อหางนี่บ่หนอมเนี่ยไงลุง
เฮ้ย
หางต่อ
เออทางต่อไอ้
อ๋อ มันเคยมีอะไรแต่ที่ก็มีหางต่อ ขึ้นไปตกลงมาเดี๋ยวตามให้นะ
จะบอกแล้วนะ
แต่ตุ๊กของมันนี่ตื้อ
เมื่อกี้คอยขึ้นสั้นผู้ไหน
เตะหัวไปแล้ว
งามแม่
เตะคนไหน
ลุ่มน้ำอยู่
เตะทางต่อ
เขาไปบ้านไปเถอะ
บ้านเฮาได้อยู่นะเฮา
ไก่ชีลายเนี่ยมัน เจ้าอยากตัดไว้ถึงก็คือว่าโกงหางห้าม
เนาะ
ฮะ
ตายแล้ว
รอดอยู่บ่บัดนี้
ให้ร้านเจ็บ
กล้าว่ามันขึ้นเนี่ยเอาปุ๋ยมาใส่ไป
มาไป
ก้านมันอ่อนเด้ก้านมันอ่อนแต่เลย เก็บมัดได้จ้ะ กุ้มใจได้ว่าออกว่าเลยหัว
หมกแล้วนะ
โฮมบ่โฮมบ่โฮมบ่ พอแนทบ่เตอะ
ไป หมกผมไหม บอกว่า
ทำน้ำห้างบ่ เอาเราเห็นน้ำห้างบ่
กันนี่เฮ็ด
เอาปันได้ติ
เบ่งนะ
เบ่งบ่ทันได้ปัน ยังเห็นอยู่ ไปปะ
มาแต่เก่าหน่อยนั่งติดติ๊บคือเก่า
ไปเนาะ
กินบ่ได้ดอกเฮ็ดได้หลายเอา
มันสิแน่นท้อง
มันสิก้มหน้าอะ
ไปใช้ทางลงทางนี้
ไปใช้นั่น
มีแต่เพอตลอด
โอ้ยน้ำหลัง
ใส่อยู่ห้องน้ำ
ให้คืนนี่นะเพราะว่าเฮ็ดอยากจะเฮ็ดเลยว่ะที่ได้มาต้องจอยว่า ที่ว่าสิพ้องล้มก็แต่คืนนะจุกเลยแบบที่ดอได้ให้ บ่ได้อยู่ไปนอนปุ๊บกันออกมานอนนอกคืนนี่เพิ่นนอนนำพี่น้องเลย
ให้พ่อบ่อยู่เดี๋ยวลงมานอนนำปะเตอ
ก็เฮ็ดได้ เพราะว่าตื่นเช้ามาเจ้าไปพุ่นเด้อเด้อไปหาเบิ่งหมอเบิ่งหยังเด้อว่ะเมื่อยอะเหรอ
ตายเนาะเมื่อยเฮ็ดเวียก
ให้แบบว่าให้อุ้มแล้วก็ยันดีดไปสิได้
ดีด
เออ เป็นหยังยังตอดบ่ว่าหายังบ่มี
มีหยังหอน
นอนเชื่อไปแล้วนึงก็ยุบก็ให้เลยได้มันนี่เป็นหยังเอ้วะ
เป็นแค่เนาะ
หากะสิรับบาง
พอเพิ่นจังดับมันได้เอ้ยกินกล้วยอูอยู่
3 โมงกว่าเนี่ย
ยากเด้พี่น้องเอ้ย
มาให้
ขึ้นไปขึ้นมาย่านเฉียวลูกก็ยากได้บัดนี้
เมื่อนะ ให้เด้ แต่หัวแรงพุ่นนั้นคือดินคือหยังอยู่แต่ข่อยเฮ็ดกินพุ่นแต่ตอนแมงเตอร์ถ่ายคลิปอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะ ดิ้นอยู่พี่น้องเอ้ยนอนเสื้อไปนึงเลย วัน 3 ทุ่มมีแต่เพิ่นนอนน่ะเด้อตื่นได้ยินเสียงไห้เอ้าเฮ้ยลูกอาลานแม่เพิ่นว่ะลุงเพิ่น เอาเฮ็ดได้ตัวลูกมาโลดให้เลยบัดนี้ ให้ก็แม่นสิว่าให้ธรรมดาได้คำให้ธรรมดาจังยัวจังหยังว่าใครบ่
รู้จักเหาะเลย
เฮาอุ้มเฮาสิยัวอากา
โอ้ยได้สาพาไปหลายบอนเลยเนาะ
พาไปหาหมอหาหมดหาหมอก็ไปจักคอมเพชร หอยไว้เด้อ
หอยไว้ได้หมดเลยเอา
อ้า
ไปพี่น้องเอ้ย
แล้วเมื่อแล้วมื้อนี้น่ะมันมื้อแล้ว
เมื่อแล้วเคยบอกลูกข่อยไปที่
บอกแล้ว
บอกว่าแม่นั่นโดนได้แม่สิมาแล้วโดนบ่
จ้าพี่น้องหอยไว้ครับ หอยไว้ต้นไม้ต้นตอกที่นั่นเพิ่น หอยไว้ จักหนีไปทางใดได้แม่อ่อนก่อน
จักลงห้วยลงฮ่องไปเลย โอ้
ย่านเลาไปสีข้าวแล้วลุงจ่อยเนาะ
ย่านไปแล้ว ไปสีข้าวแล้ว
เอ้า เพิ่นว่าบอกอยู่แต่เช้าว่าแม่ไปสีข้าว โอ้ย ว่ากินเบิดนี่แหละกะย่า เพิ่นว่าบ่กินหลายเพิ่นน่ะ แต่ให้ว่าไปเด้อ ย่านว่าไปสีข้าว
โอ้ย อันนั้นประตูอันนี้ว่ามาเอิ้นเช้า เอิ้นไปช่างบอกอยู่กันบางงาม
เอิ้นหยัง
แล้วก็มาเอิ้นเอาของ
เออ เจ้าลงพุ้นบ่
เอ้า ข้อยก็บอกเลาไว้แต่วานนี่ว่าเฮือนป้างามเฮือนป้าเตอ
แม่เลาสั่งของบ่
เลาสั่งของ สั่งออนไลน์เดี๋ยวนี้ บ่ได้ขายหน้าฮ้าน
ไผอยากซื้อหยังก็สั่งออนไลน์เอาเด้อพี่น้องเด้อ ทางแม่น้องเชอบ่ได้เปิดฮ้านเด้
วานนี่
เลาขนลงมากินที่ใดนั่น ว่าอันหันนี่ลงมา
เมือตอนแลงวานนี่เด้อ ว่าสิเปิดฮ้านเด้อ ค่ำไปว่าลงเมื่อยแฮง เอ้ย อย่าดิเด้อ บ่ได้ขายเลย อย่าละมื้อนี้วะ
เนาะ
บ่ได้เอาเสียมมาเนาะ
ไผอยากซื้อหยังก็สั่งออนไลน์เอา ก๋วยเตี๋ยวหลายๆ ขนาดน่ะ
โอ้ย มันขนาดบ่เอาได้ ยันขาดคือดาวนะ
ยังไงบักใหญ่ ฮะ กากับหมดบ่จื้อว่านี่ พากันตั้งไว้นี่
เบิดยามเด้
เบิดยามหมดติ จะว่าแข็งครับจ้าเนาะ เข็มจกใช้ผู้ ดูมันแท้ หาเข็มจกเข็มชวนเลย <laughs> หาไปไว้ทางพุ้นเด้อกานะ เฮาหิ้วขึ้นมาพี้หลายเลย ใช่ หมดเลยกว่าพี่น้องเอ้ย มา <laughs> กินข้าวกินน้ำ มากินข้าวต้มขนมต่ออีกแล้ว ไปลงง่ายได้หมดนี่นะ
เติมพลังก่อน
เติมพลัง เอาแฮงก่อนดิ เขาว่าอยาก
ฮอดสองสามารถขึ้นมาเติมพลัง
เออ เขาว่าอย่ากินหลาย กินหลายมันสิแน่นท้องว่ะ
ก้มได้ดิ
มันก้มได้
ก้มยากนะ
กินแล้วก็ให้ข้าวมันย่อยก่อน จักหน่อยจังนั้น จักหน่อยจะลง
พยายามแล้วก็ย่อย
โยกไปโยกมาดิ
หารถเมื่อรอบมือให้ครับ
เออ กุ้มได้มื้อนี้น่ะ กุ้มมื้อแล้ว เบิ่งหั่น แค่หางต่อจะบ่
เห็นอยู่บ่
โอ้ย กำลังน้อยอยู่แล้ว มันยังบ่ใหญ่ปานใด อ๋อ นั่นน่ะ เพิ่นบ่ได้เห็นได้เนาะ
แม่บ่
เจ้าคือหลาลักแค่ดินน่ะ
เอาคนเดียวก็หางม่วง
หางต่อพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่เบิ่ง
ยกตัวยังมาให้หัวบ่เตอร์
อ๋อ พุ้นละ โยดโจดอยู่ นั่นเลย นะ อ๋อ ตัว หางต่อ โอนเต้นอยู่กกม่วง โอ้ วันนี้มันบ่ตกลงมาใส่หัวข่อย
สิตกไปจังไหนเนาะ เราอยู่ของเราแต่เหิง
มันอยู่นำง่าไม้อยู่ติ เคยมีได้ตะกี้ก็มีอยู่ ให้มันใหญ่เด้อ มันใหญ่จังให้คนมาเอา ปูดนางโต
หัวมันเกิดกับไปทำบุญข้างง่ายแล้ว
โอ้ อยู่ๆ สิตกมาใส่เนาะ เห็นว่ากัน
อยู่บังเอิญมันตกมาใส่นะมื้อนี้เนาะ อยู่มาแต่เหิงหันบ่ตก เกิดมามาตกใส่แต่ทำบุญ
ดวงเราได้ติ
ดวงดีเด้
ดวงกะดวง ใกล้ดวงมีแน่ใครเนาะ ดวงช่วยอีบ่ะ ไป ไป ลงซะบัดนี้ ไปไหนเฮาทางนี้กะ
แดดซ้ำเนาะ
บ่รู้ แดดได้มื้อนี้น่
ะ แดดมื้อนี้แดดแฮง
แดด แดดมื้อนี้น่ะ ถ้าเบิ่งเด้
อ พี่น้องเพิ่นว่าให้ใส่กุ๊บแน่
หน้าได้กุ๊บใหม่บ่
หน้าอะไรสีดำ เพิ่นก็เลยไปซื้อกุ๊บใหม่
<laughs> โอ้ กุ๊บงามแท้นี่
ซื้อกุ๊บใหม่เลย
เบิ่งแน่ของข่อยน่ะ ย่อเบิ่งแน่
จะหา
ยังจุก อ๋อ จะ 5,000 บ่น่ะ ย่อเบิ่งแน่ กุ๊บข่อยน่ะ เบิ่งแน่ ขาดหมดแล้ว
คนเฮ็ดของแท้นี่นะ
ของแท้
เดี๋ยว เพิ่นว่าใส่แต่แพแล้วหน้าดำได้พุ่นน่ะ
โอ้ ว่าแล้วหน้าดำนะ มีแต่ขะพงขะพาเต็มอยู่
มาว่านี่
แดดช่ำพุ่นน่ะ อ๋อ โต ฟ้าปลอดโปร่งช่ำมื้อนี้
ตายคักเนาะ
ไปไปไป ฉันลงลำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วแล้ว อิ่มแล้ว ขอบมุกขอบใจที่เอาข้าวมาให้ส่ง ไปลาแล้ว จะจบคลิปเลยเด้อเนาะ นอนบ่
นอนแล้ว มานอน
นอนเย็นๆ ดีจ้วยแล้วเนาะ
บอกว่ารอบเช้ายังไม่ทันได้ให้นี่
เออ
ได้เอา
ลุงจอยว่าชักเก่งเนาะแมงเชย
ไปที่ยังมาลง
ไปว่ามันน่าเศร้าเลย
ได้ซะเนาะ
บ่แล้วดอก
มันไวได้
บ่คือเฮาเฮ็ดแล้วเนาะ
คือเฮาเฮ็ดได้
บ่ไว ไปไป ฉันลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกคลิปหน้า ไป คลิปนี้ลงลำไห้ลำนาคือเก่าเนาะ ไป
ไป
ปุ่น แดดช่ำ โอ้ย ดำนา ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด บ่พาดำได้เนาะ พากินข้าวก็พอ ลำได้เด้
จะหาโรงเรียนจะหาไม่ออกไปอยู่แล้ว
สัตว์เนาะ
ออกไปของมัน
มาญาติกันหาไป